อืม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
อะไร
พี่ chumpu_studio นะคะ วันนี้นะคะเขาจะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีกันอีกแล้วนะ ก็คือแอปตัวนี้เลย
ไปเรียนมาจากไหนเลย
ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อ่ะ ไปดูกันเลยสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยลองเล่นอยากโหลดมาเล่นนะคะ เดี๋ยวเขาจะแปะลิงก์โหลดกับรหัสเชิญนะคะ ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ จะได้หากันได้ง่ายๆเนาะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราล็อกอินผ่าน Google หรือว่า Facebook ของเราเองนะคะ
ไม่ได้
ที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะ
ว่าว่าไม่ใช่ผู้ฉีดยา ค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวยายฮือให้ โอ้ยโอ้ไทยแม่หือไห้แม่วัน
ป้าดขี่แก๊กไหมป้าดวงกินกว่า
ป้า ขี่แค่นี้นี่ก็ว่ามันอุลตร้าแมน เป็นยังไงก็ต้องฉีดสามหล่อวะ แข็งอันต่ำขาไหม
กะจิขาเจ้าตัวหัวบ่ตีนปุ๊บปุ่มตั้งมาบอก
ขาคอยเนี่ย
เออ
โอ้ยจะมาตุ่มมองด้านข้างแก
ว่าด้านจะว่าได้นั่งกินข้าวโคตรทำไม
พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเด้งมาหน้านี้เลย ให้เรากดใส่โค้ดนะคะ
เจ้าไห้ให้หยังล่ะ
ของเพื่อนๆได้เลยนะ หรือว่าใส่โค้ดของเขานะคะ
เป็นไง
อ่ะ กดใส่โค้ด กดโอเค
มันมาหาหมอจังไงจะมาข่อยเป็นโปลิโอ
โอ้หมอคนเรียนมาเนาะ
โอ้ยนาย
อ่ะ เราก็จะได้รับเหรียญไปฟรีๆเลยนะคะ
โอ้ยหามือ
อ่ะ สมมุติเราใส่เสร็จแล้ว
เป็น อีหนูบ่หูจัก
อันนี้คือหน้าเช็คอินนะคะ ทุกๆวันของเรานะ จะกดดูวิดีโอเพิ่มคูณสามไปเลยก็ได้ หรือว่ากดตรงนี้
จะบ่เหยียบหมูเตี่ย
ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า ต่อมานะคะ มาดูปุ่มข้างล่าง
มองใดเนาะ
ปุ่ม shop ปุ่ม Invite แนะนำเพื่อนนะคะอ่า สำหรับคนที่มีโค้ดนะคะ ก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้เลย ถ้าไม่ได้ใส่ตอนแรกนะคะ เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะ อ่า โอเคนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ใส่นะคะ จะไม่สามารถถอนเงินได้ มันจะไม่มีปุ่มถอนเงินขึ้นให้นะคะ สำหรับคนที่ใส่แล้วก็จะมีปุ่มถอนเงินให้นะคะ ถอนเงินเข้า PayPal นั่นเองนะ อ่า ต่อมา วิธีการเล่นเล่นยังไงนะคะ กดแท็บไปตรงกลางเลย
สอง
อ่ะ
ง่อย
กดฟันผลไม้ไปเลยนะ
ยายจื้น
ค่ะ
นั่งรอรับยานะครับ
ค่ะ เอาชนิดน้ำเชื่อมนะคะ
ทำไมเหรอครับ
ไม่อยากลืมเม็ดค่ะ กลัวมันคาคอ กูสร้างดีๆบอก
อ่า โอเคนะคะในส่วนของแอปตัวนี้เนาะ
โอ้ใช่หมอจะได้ อ่าคุณยายคนต่อไปนะครับ
คุณยายยงค่ะ
ยายยงนะครับ
ง่ายๆเลยนะคะ
ไม่รู้หลัก
สำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถาม
ยายยงครับผม
เรื่องการถอนเงินนะ
ไปหมอที่ตีความแข็ง
เดี๋ยวเขาจะมาตอบคลิปหน้านะคะ พร้อมกับการถอนนะคะ
ทั่วว่ากูเป็นหนี้ทั่วกสที่สม
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หมอตรวจโรคนะครับ
ค่ะ